ครับก็เราใส่
อ่า
เรากันชันใส่เรียงตามนี้เราก็ใส่เข้าไป
ไอ้ตรงนี้มันมันจะเงงๆความร้อนมันจะออกไหม
ไม่ไม่เป็นไรครับเพราะมันต้องถ่ายเทความร้อนอยู่แล้วครับ
เริ่มตั้ง
อ่าอ่าเราใส่เข้าไปแล้วนะครับตอนแรกเราก็เสียบปลั๊ก
อ่า
เราจะโยกเบรกเกอร์ตัวแรกขึ้น
อ่า
พัดลมเพราะพัดลมจะทำงานตลอดพร้อมเบรกเกอร์ตัวแรกขึ้นนะครับ เรามีจะมีตัวนี้จะเป็นสามระบบคือถ้าไปถ้ามีแดดเราใช้ตากแดดแต่ถ้าไม่มีแดดฝนตกแบบนี้เราตากใช้ในร่มเราเสียบปลั๊ก
อ่า
อันแรกก็คือเป็นลมร้อนระบบลมร้อน
ตั้งอุณหภูมิ
ตั้งอุณหภูมิไว้ เราก็ตั้งไว้ห้าสิบ อ่าลมร้อนจะทำงานก่อนแล้วระบบที่สองก็เป็นหลอดไฟ หลอดไฟเราต้องยกเบรกเกอร์ตัวที่สองขึ้น
อ่า
หลอดไฟจะทำงานตลอด แต่อุณหภูมิที่ตั้งลมร้อนเราตั้งสมมติเราตั้งไว้ห้าสิบนี้ พออุณหภูมิภายในตู้ได้ครบห้าสิบ
เราลดลงมาใช่ไหม
อ่ามันจะตัดของมันเอง
อ๋อ
มันจะดับพออุณหภูมิหลอดไฟจะเลี้ยงอุณหภูมิให้คงที่
อ๋อ
เหมือนจะตากเหมือนแดดอะตากข้างบนพออุณหภูมิในตู้ลดลง ไอ ตัว ลมร้อนจะกลับมาทำงานเหมือนเดิม เพราะมันจะตัดต่อนี้มันจะเลี้ยงอุณหภูมิให้ได้คงที่ไอ้ที่เราตั้งไว้
อันนี้อันนี้คือตัวอะไร
ตัวนี้ตัวนี้เบรกเกอร์ตัวนี้คือควบคุมหลอดไฟข้างบน
อ๋อ
คือมันจะทำงานได้เมื่อเราโยกเบรกเกอร์ตัวล่างขึ้นก่อน
อ๋อ
ตัวไฟนี้ขึ้นทำงานเบรกเกอร์ตัวนี้จะควบคุมทั้งหมด
คือสมมุติว่าเราเอาเริ่มต้นเลยเอาดอกอัญชันใส่
ครับ
เสียบปลั๊กเสร็จแล้วยกตัวนี้ขึ้น
ยกตัวนี้ขึ้น
ตั้งอุณหภูมิ
ตั้งอุณหภูมิเปิดหลอดไฟ
ยกเบรกเกอร์ขึ้น
ครับเปิดหลอดไฟครับ
อ๋อ
อ่าอย่างนี้เราตั้งไว้สักพักถ้าอุณหภูมิคงได้ที่แล้วมันจะตัด
ยกไป
บ่นี่ได้นี่หมู่
ตอนนี้ยังยังไม่ได้
อืม
พอได้ปุ๊บมันจะตัดปุ๊บตัดมันจะหลอดไฟจะเลี้ยงอุณหภูมิไว้แต่ถ้าอุณหภูมิเริ่มต่ำลง ตัวลมร้อนก็จะกลับมาทำงานใหม่เพื่อช่วยให้อุณหภูมิมันคงที่เพื่อ
อืม แล้วเราต้องขยับตรงนี้ไหม
ถ้าเราเราตั้งไว้แค่ไหนเราก็ตั้งเท่านั้นตรงที่ว่าเราเราดูว่าผลิตภัณฑ์ของเราใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ถึงตัด
อ๋อ
ได้ พอเราตั้งไว้ขนาดนั้น เราก็
เราเราปรับอันแรกๆเลยเราปรับขึ้นมาขนาดนี้เลยอ่ะมันจะได้ไหมถ้าดอกไม้สดๆ
ได้ ได้ได้
แล้วถ้าเกิดว่าดอกไม้มันจะได้ที่อ่ะเราค่อยปรับลงมาต่ำอย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้ เราก็ปรับอุณหภูมิลงมา
อันนี้คืออุณหภูมิแรกเริ่มมัน
อ่าเราที่เรา ถ้าอย่างเงี้ยเราถึงได้อุณหภูมิแล้วมันก็ตัดละถึงสี่สิบ
อ่า
นี่เราสักห้าสิบ สักพักมันก็จะตัด
อ๋อ ที่มันตัดตัดบ่อยๆแบบนี้มันจะกินไฟไหม
ตัดตัดบ่อยอะดีครับเพราะว่า ไฟมันก็จะไม่กินเพราะมันจะไม่ทำงานถ้าทำงานตลอดเวลาตัวกินไฟแต่ถ้าตัดตัดบ่อยอะแสดงว่าอุณหภูมิในห้องอะมันได้
อ๋อ อ๋อ
ไม่ต้องทำงานหนัก
อืม โอเค